สาวย่องก่อน
ไป พี่ให้เราเจ้าห้อง
ป้ายไฟเขียนงามป้าย เอามันถืองามแหมมันมีตัวป้ายมีป้ายเสียเนี่ย
ขอเสียงหมู่สามขอเสียง สามหมู่สาม
ใช่ในเครื่องเสียง
เครื่องเสียงเครื่องเสียงมันเจ้าของเครื่องเสียงมันตกรถ ยังได้นี่ยังเครื่องเสียงตกรถมันบอก
มึงไม่เอากูบังเนี่ย
ยังไม่เอายังยังยังกับท่านกรรมการแล้วสบายใจเฮา
ป้ายเฮ็ดธรรมชาติ
ใต้ใต้ลง ก้ม
เอา
ก้มลง
เอาอันนายกเก่งย่างขังแม่ข่อยไหม
มันเงา
อย่าเพิ่งนะครับ ประชากรหมู่บ้านหลายหมู่สาม
อ๋อตัวเมื่อแน่หมู่สามไปเลย
อนุรักษ์ของเก่าอนุรักษ์
เออ
ถ้ารู้แล้วเนี่ยตุกเปลี่ยน
ถ่ายรูปแม่กูแน่
ให้ผู้ถือป้ายให้ผู้ถือป้ายซะมันหนัก
แจกที่แม่น้องแจกที่แม่แม่แม่
เอามึงว่าไรรูปมึงกูบอกว่าเอา กู กูไล่สดไหม
ไล่สดไล่สด
แตกแถวได้บ่บาท
บ่ได้ดี ยางพูดละฮอดอบตคุณดี หาเลยบ่หลายหรอก
ใช่ร่องทรงก็เดี๋ยวจึงดีใจ
ย่างเร็วเนี่ยพระท่านมูน่ะนะ
แบบว่าเอาคะแนนแล้ว
ว่า
ให้สิบคะแนนเต็มเลย
ข้างหน้าน้ำเด้อข้างหน้าน้ำเด้อไม่ขั้นสุดท้ายมดนี่นี่
ข้างหน้าน้ำเด้อ
บอกมันบอกไม่น้องเนี่ยเอาเบียร์บ้านเลยล่ะไม่น้อง เบียร์
แม่ทง
ตอนแรกวิบัติคำเนี่ยคำกรรมการแล้ว
ให้เก้าคะแนนจุด
กดที่ไม่บ่
ครับครับ โอ้ยเห็นพี่แก่มาแล้ว
น่าแน่ไปได้กรรมการเงินประมาณ ใจ ดีทุกอัน
เอา กินเหล้าอยู่หันกินเหล้าอยู่หัน ว่าเหรอ อย่าง
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าสักไม่เกิดไม่เกิด ผู้ใดเหล่านี้แม่ยืมให้ก็ได้
แล้ววิ่นบ่
เราวิ่งเย็น
เออมาลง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 มีก็ได้
สมมตินะ
ผู้ใดบ่มาผสมกันตลาดเดี๋ยว
อ๋อเป็นคนอย่างนี้
เออมาไม่ได้เลย
อ๋อเป็นคนผมก็มาเหมือนกัน
ได้บ่
เอ๊ะวันไปมาก่อนทีมเดียวกันรอบเลย
ใช่ไหม
เรียกคุณตา มันบ่แม่นได้แม่พวงเงิน แล่น ด่าแล้วก็จะมาว่า
พักผ่อนกันแม่พักผ่อนเดี๋ยว นั่งนั่ง
ไอ้แล้วก็เปลี่ยนใจ อันนั้นมันคือว่ารถยกสายจะใส่แม่ ปีนั้นคุณเห็น งานออกไปซอยงานคุณ แล่นน้ำรถนั่นนะจะที่จะไปโบกรถซอย
จังไหนบอกบ่รอเขายก
ไปขบวนเท่าแม่รถนั่งนั่งคุณจะไป
เจ็บกันแล้วหน่อย
อันนี้กรรมการ
เราเองตกรถ ได้เข้าเบอร์เราไปตกรถเนาะ เออ อันไปทางเดียวกันเนี่ย ตกรถไป
Lên là đây đó, lên đây mà nhà lên lên
ไป
เดี๋ยวไปไป
เนี่ยไปไม่ได้
เออ
เดี๋ยวเรียนของหนัก เอาคะแนนไปแล้วคะแนน